เดี๋ยวนี้เทรนด์เรื่องของ Ice Bath หรือว่าการแช่น้ำเย็นเนี่ยมากันเต็มไปหมดเลยนะครับแช่น้ำเย็นแบบนี้กับการออกกำลังกายแบบ
ค่ะ
cardio อะไร burn มากกว่ากันครับ
คือ burn คนละแบบค่ะพี่ชัย
เหรอครับ
ปกติ Ice Bath เนี่ยส่วนใหญ่ครั้งหนึ่งอาจจะ burn ได้สัก100ถึง300กิโลแคลทีนี้ก็ขึ้นกับตัวเวลาที่แช่เนาะ
อือฮึ ครับ
แล้วก็อุณหภูมิที่เราสัมผัส
อืม
นะคะ ส่วนการ burn แบบ cardio ที่เป็นมาตรฐานเช่นการวิ่ง
ครับ
การว่ายน้ำ การปั่นจักรยานนะคะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะ burn ประมาณ 300 กิโลแคลขึ้นไปนะคะ ก็ขึ้นกับเวลาที่เราออกด้วย
อืม ครับ
เรียกว่า burn ดีคนละแบบ
อือฮึ
ข้อดีของ Ice Bath ตัวหนึ่งคือมันจะกระตุ้น brown fat ค่ะ
คืออะไรอะครับคุณหมอ
brown fat เป็นไขมันที่อยู่แบบลึกเข้าไปเนาะมันเป็นไขมันในเยื่อสีน้ำตาลนะคะซึ่งจะมีมากตอนเป็นเด็กทารก
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
จากนั้นเนี่ยจะลดลงลดลงตามอายุเรื่อยๆนะคะ เป็นไขมันส่วนดีที่เราไม่ควรจะรังเกียจเขา
อืม ครับ
เป็นส่วนที่เราควรจะมีด้วยซ้ำ
อืม ครับ
นะคะ เพราะเขาจะกระตุ้นการเผาผลาญสร้างพลังงานความอบอุ่นให้กับร่างกาย แล้วก็ยังช่วยลดระดับของน้ำตาลในเลือดด้วยค่ะ
อา แปลว่าในระหว่างการแช่น้ำเย็นตัว Brown Fat จะทำงานดี
ใช่ค่ะ ก็จะกระตุ้นให้ร่างกายสร้าง
อืม
brown fat เพิ่มด้วย
อ๋อครับ
ส่วน cardio ก็ดีอยู่แล้วนะคะ ตามท้องเรื่อง
อืม
cardio เนี่ยก็กระตุ้นเพิ่มความแข็งแรงของหลอดเลือดหัวใจ
ครับ
นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเราก็ลองเลือกดูว่าเราถนัดแบบไหน หรือว่าจะทำควบคู่ทั้งสองแบบก็ได้
อืม